ขาเธอเนี่ย แหกได้เกิน90องศาหรือยัง บริหารไว้บ้างนะจะได้ทำได้หลายท่าไม่น่าเบื่อ
งั้นเริ่มที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะ ก่อนที่เธอจะเข้าไปอยู่ในฮาเร็มของสารวัตรมิตร เธอทำอาชีพอะไรมาก่อนเหรอ
เราทำงานในบาร์ของเสี่ยบุญน่ะพี่ชายของสารวัตร
อืมได้ข่าวว่าที่บาร์นั้นมีการค้าประเวณีด้วย เธอได้ทำอาชีพพวกนั้นด้วยหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวนะแยม จะทำสกู๊ปข่าวสารวัตรมิตรต้องถามย้อนไปขนาดนั้นเลยเหรอ เราว่าไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกมน แยมเขาอุตส่าห์ช่วยเราวางแผนจับสารวัตรมิตรติดคุกได้อะเราก็ต้องตอบแทนเขาหน่อย
ทอง ถ้ามีคำถามไหนไม่สะดวกใจจะตอบอะ ไม่ต้องตอบก็ได้นะ
เราไม่เหมือนพนักงานคนอื่นที่นั่นหรอก ที่ต้องรับแขก เราเป็นสนมของเสี่ย รับใช้แค่เสี่ยคนเดียว
รับใช้ที่ว่าคือการตอบสนองความต้องการทางเพศของเสี่ยใช่ไหม
ใช่
จริงๆ เธอก็คือโสเภณีที่ขายตัวนั่นแหละ ถูกต้องใช่ไหม แต่ว่าต่างกันที่เธอขายประจำให้กับคนคนเดียว
ใช่ มน เราว่า เธอออกไปก่อนดีกว่าเธอไม่อยากฟังเรื่องพวกนี้หรอก อีกอย่างมีเธออยู่เรา ให้ข้อมูลแยมเขาไม่ค่อยสะดวกเลยอะ
ก็ได้ แต่ถ้าไม่โอเคต้องบอกแล้วนะ
ทางสะดวกละ ฉันจะเล่าให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงเลยก็แล้วกันเอาไปลงข่าวให้หมดด้วยอะ เสี่ยบุญน่ะเป็นคนเซ็กจัดมากๆเลย จัดตั้งแต่เช้ายันดึก ถ้าวันไหนเขาหายด้วยแล้วน่ะลีลานะจะยิ่งเร่าร้อน เอากันข้ามวันข้ามคืนไม่มีหยุดเลยล่ะ นี่ส่วนสารวัตรมิตรเนี่ยนะไม่แพ้กันเป็นพวกบ้าอำนาจชอบไปใส่กุญแจมือเล่นบทตำรวจจับผู้ร้ายนี่สนุกดีนะเธอเคยไหมอะ หรือเคยมีแต่เซ็กแบบพื้นๆสไตล์ลูกคุณหนูอะ แล้วขาเธอเนี่ย แหกได้เกิน90องศาหรือยัง บริหารไว้บ้างนะจะได้ทำได้หลายท่าไม่น่าเบื่อ นี่แล้วตรงนี้เธอเนี่ยนะ มันมีความสามารถมากกว่าที่เธอคิดนะรู้ป่ะ เราฝึกให้ก็ได้นะ
อย่าไปไปไปฉัน